เขาจักมือเขาจักมือเขาโรงพยาบาล
คุย คุยหยังกันเนาะสองหนุ่มนี่เนาะ
เข้าประมาณบ่บ่เกินอาทิตย์
โอ้เสืองามเว้ย
นี
ตัว่จักบาทนี่
สั่งเองสั่งเอง
อืม
บ่แพงดอก
ตัวเดียวเขาก็เฮ็ดบ่
เดี๋ยวถามให้
ในการอยู่ที่เสือ
งามงามนี่มันเป็นผ้าผ้าไมโคร
พิมพ์ลาย
ไมโครเรียบ
เออแต่ว่าแต่ว่ามันมัน
เอาเบิ่งสองหนุ่มเพิ่นคุยหยังกันครับ
มันก็เกิน
บ่ได้พ้อกันโดนบ่ได้พ้อกันโดน
เกินอยากนุ่มอยู่ได้เนาะใจเห็นเนาะ
เฮ้ยมันใส่สบายมันเย็น
โอ้ยืด
เอาคลิปลง story ก่อน
ช่างอยู่ไสนี่
สั่งในเน็ตนี่แหละ
จักบาทตัวละจักบาท
ของ PB PB Design
ดีไซน์
แบรนด์ PB มันเฮ็ดเสื้อ
เบิ่งในเพจแน่น่ะมีแต่รับหันตามหาตัวสิบตัว
เดี๋ยวถามมันถามได้
ขั้นต่ำนี่เท่าไหร่นี่
มันเฮ็ด เดี๋ยวผมถามให้ เขาเฮ็ดเสื้อของไอ้ร้อยเอ็ดยูไนเต็ดเป็นผู้สนับสนุนนะ
อื ม
มาดามแพรวมาดามแพรว
เออ
เสียบุ๊ก
ดำเหลืองดำแดงก็สิเฮ็ดได้เนาะ
เสือพิมพ์ลายเฮ็ดได้เบิด
เพราะว่าแต่ว่าแต่แต่ว่าให้มันตกนี่บ่มี
รูป บ่บ่มีสี
บ่บ่บ่มีตก
สีบ่มีตกใส่ได้ตลอด
นี่ผมก็มักแบบจั่งซี้แหละ
นี่ในของโนก็พิมพ์ลายซุมื้อนี้เขาเน้นเสื้อพิมพ์ลายเบิดแล้ว
ครับ ตัวก็เน้นทุกมื้อนี่จะจะเน้นแบบคล้ายๆแบบผ้าผ้าไปจั่งซี้ล่ะ
อืม
เพราะว่ามัน
โอ้คนรอเอาเดี๋ยวถามต่ออยู่จักมื้อก่อนอยู่โรงพยาบาลน่ะ
ครับ อยู่ประมาณบ่เกินอาทิตย์หนึ่งไปมื้อแรกอดอาหาร มาตั๋วให้ผมไอ้อดอาหารอยู่ไอ้ประมาณไอ้มื้อหนึ่งอ๋อเดี๋ยวหมอหมอไม่ว่าง
อืม
โอ้ผมก็เลยว่าโอ้พยาบาลครับจั่งซี้ล่ะให้ผมอดข้าวเป็นมื้อสองสองเกือบสองมื้อพู้นเนาะใจฮอดสิ
เนี่ย สิพาขานบ่เนี่ยเขาเลย
ครับ
ไอ้ให้อดอาหาร
นี่เดี๋ยวให้ FC เบิ่งก็ได้นี่ เพราะว่า
โอ้
ไอ้ไอ้นี่เป็นรอยรอยผ้าไอ้
เปิดเผยเคยเปิดเผยไปเนี่ยห้อยเนี่ย
มันมาเปิดเผยให้เจ้าเป็น
ห้องแรกวะ
คลิปคลิปแรกช่องแรก
เอาห้องนู้นน้ำห้องนู้นน้ำ
เพราะว่าเอ้า
โอ้เป็นรอยตะตะขาบเลย
นี่ มันมันบ่แม่นมันก็เพราะว่าเขาเจ้าใช้แบบว่าคล้ายๆลวด เย็บปั๊บปั๊บเก้าเข็ม
เป็นคือแม็กเนี่ยเนาะ
ครับเป็นเป็นคือแม็กนี่
ลวดเนี่ย
ที่แรกผมว่าจะแกะออกเอง
โอ้โหโหดโวด
ไอ้เพราะว่าเพราะว่ามันมันผ่าผ่าก็ใช้
ฉีดยาสลบวะเนี่ย
ก็ยาก็ฉีดฉีดครับ
ฉีด
ทั้งฉีด
ยาชาหรือยาสลบ
ฉีดทั้งดม ผมก็บ่รู้คือกันเพราะว่าไป
มันมันเออรับไปเลย
เข้าห้องผ่าตัดแล้วก็
รับไปเลยเนาะ
เอาขึ้นขึ้นแท่นว่าง่ายๆก็ขึ้นเขียงไอ้เชือด
อ่า
มามือก็มือก็ล็อกไว้จั่งซี้เออล็อกไว้
อืม แม่นเขายานดิ้นยานเขาดิ้น
ล็อกแล้วก็มันก็มีเปิดเปิดไฟ
ชวนคุยนะรับไปเลย
บ่เอามาเถอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็ใช้ยาสลบให้เลยเนาะ
เดี๋ยวมันมันจะเจ็บเจ็บแขนไอ้แขนข้างข้างซ้ายหน่อยนะเพราะว่า
โอ้ใส่นอรถแห่เนาะ
เจ็บปั๊บหลุด
เฮ้ยรถแห่ปะ อ่ะต่อต่อ
นึกว่าทีมงานน้องปีไง
เจ็บปั๊บ
เจ็บปั๊บเลยบ่ได้รู้สึกเลยรู้สึกคือว่า เรียบร้อยแล้ว คือว่ามานอนอยู่ในไอ้เคาน์เตอร์แล้ว เตรียมไอ้เคลื่อนย้ายออกแล้ว
นอนทั้งเตียง
ครับ ก็เลย ผมก็เลย เออบ่รู้เรื่องบัดทีนี้ มันก็มันก็เอาออกแล้วมันก็รู้สึกจั่งใดมันก็อยาก
เอาตอนนี้บ่มีเหล็กแล้วมั้งเนี่ย
บ่บ่บ่มีแล้ว
เอาเหล็กออกเอาใส่ไว้จักปี
สิบสี่ปี
ว้า
สิบสี่ปีนี่คือว่า เพราะว่าผมบ่ได้ไปกายภาพบำบัด เพราะว่าผมบ่อยากให้หมอเขาแบบหักขาผมปั๊บเพราะว่า
อืม
เพราะว่าเขาเขาไอ้เสียบนี่เขา
มันเจ็บบ่มันเจ็บ มันเจ็บบ่
มันเจ็บมัน
มันคันคัดไหมวะ
เพราะว่ามัน
ตอนนี้คัดบ่ตอนนี้
ตอนนี้ตอนนี้ก็คัดแล้วก็คันเพราะ
คัน
เพราะว่ามันบ่แม่นเนื้อเยื่อใน
โอ้
ในนี่ตามตามผมไอ้วิจัยเนาะหมอว่าเข้าเสื่อม
อืม
เสื่อมบ่เสื่อมบ่รู้ร่างกายผม ผมคิดในใจ เพราะว่าเอ้ย
เอาเราขออนุญาตถาม
ครับ
ขาหักบ่เนี่ยเลยได้ไปดาม
ขาขาหัก
อืม
ขี้ขี้ดื้อ
ขาหักนะครับ FC ช่างดำประสบอุบัติเหตุขาหัก
ขี้ดื้อ บ่แม่นดามเอาออก
ของมันดามอยู่อยู่แต่แรกแล้ว
ตั้งแต่
แต่แต่หัก
ตั้งแต่เริ่มต้นคือว่าหมอนัดก็บ่รู้ผมบ่ไป เพราะว่าเขาสิเอาไปขึ้นจักรยานแล้วก็สิล็อกไว้แล้วก็
อืมกายภาพกายภาพ
เพราะเพราะ ครับ เพราะว่ามันมันยื่นแบบนี้มันมันหักเข้าบ่ได้ ผมก็เลยกายภาพบำบัดเอาเอง ทั้งหนักทั้งเบาก็อยู่นี่ภายใน
อืม
14 ปีนั่นงานหนักงานเบานี่เฮ็ดเบิด มันก็บ่มีผลหยังไปแล้ว มาถึงทุกวันนี้ก่อนที่ผม
ก่อนสิไปหาหมอนี่มันมันเป็นจั่งใดมันเป็นจั่งใด
ครับก่อน ก่อนผมเสียวออกเนี่ยผมกำลังอธิบายนี่ก่อนผมเสียวออก
อ่า
เพราะว่าเพราะว่าอิหยังมันปวดปึ๊บปึ๊บคือว่ามันกึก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 
อืม ปวดปวด FC ปวด
นี่กึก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 อยู่ข้างนี่นี่
อ่า
มันเป็นหยังมันคือกึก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 คือว่ามันติดเอ็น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 ขาเฮานี่ มันติดกับเหล็ก เพราะว่าเพราะว่าเหล็กมันพาดมันขัดอยู่
อืม อืม
นี่เอ็นเอ็นช่วงนี้ล่ะ มันเพราะว่าเวลาเฮาพับมันมันสิดัน
อ่า
มันก็เลยดันแล้วบัดทีนี้ข้อเข่าที่ว่าน่าน่าจะแตก แต่ว่ามันก็ปวดอยู่ มันอยากเข้ามาอยู่แต่ว่ามันเข้าบ่ได้
อืม อืม
มันติดเหล็ก ผมก็เลยเอ้ยแม่เดี๋ยว ผม
บอกแม่ก็พ่อ
ผมบอก
ทนบ่ไหวแล้ว
บอกเลยเพราะว่ามันมันทนทรมานมาส่วนเกินนี่นี่เอาออกซะ
อ่า เออว่าอยู่เห็นบี้ยางกระถอกกระแทกมาที่แรกตอนนั้น
มัน มันเพราะว่ามันมันบ่แม่นมันบ่แม่นของเรา
อืม
เอาออกไปซะเพราะว่า อันนี้มันก็ใช้ใช้บุญใช้กรรมมาให้เขาเจ้าแล้ว ผมก็เลย ก็เลยว่าแม่บอกก่อนหน้านั้นมาจักปีแล้ว ก็เพิ่งมาแล้ว
อ๋อบอกก่อนหน้านั้น
ก็
ก่อนสิไปตัดสินใจไป
บ่ตัดจิไอ้ที่ว่าเอาออกมันบ่ค่อยมีเวลาแล้วก็หาเงินเนาะ
อืมงานหลาย
มาก็รอบนี้มาก็เลยเอาว่าก็เลยเอาออกซะ
อืม
ก็ได้ตามผลก็คือว่ามันผัด มันก็สิว่า
ความความรู้สึกตอนนี้ดีขึ้นบ่
เบาๆแหน่ มัน มันเบาๆก็ก็ดี
ดีขึ้นอืม
สำหรับผมก็ดี เพราะดีเพราะว่าหน้าหนาวก็ก็ธรรมดาแล้ว เพราะว่ายามหนาวถ้าว่าหนาวคัก มันก็สิบั้น
มันเย็นเล็กไปเนาะ
จี๊ดเลยนะ
มันบั้นมัน
สะบั้นเลยสิ
มันตัวนี้มัน ไอ้เอ็นเรานี่
อืม
มันสิคือคือ
มันหดบ่เอ็นหดบ่
คือกันกับไอ้ยางที่
มันหนาวเนาะเออ
ที่เรารูดแล้วมันมันบั้นแบบแบบจั่งซั้นแล้วมันสิ
จี๊ดเลยนะ
มัน มันจักสิจี้แนวใดความเจ็บปวดนี่มันมันทรมานอีหลีนอกจากเราสิ
อื ม
บำบัดเอง ผมก็ดึงขาผมลงก็ดันลงจั่งซี้แหล้ว
จั่งจั่งเซา
จั่งเซาแต่ว่าอย่าอย่าอย่าไปปล่อยได
กดไว้สิ
บ่บ่กดกดไว้ อันจั่งซั้น
อืม เฮ็ดเอง
เฮ็ดเองเพราะว่ามันมันบ่มีไผช่วยเพราะว่านอนนอนผู้เดียว
อ่า
ก็เลยบัดทีนี้ก็เลย เออว่า ดีแล้วล่ะใช้ใช้กรรมมาสิบสี่ปีก็ถือว่าเพียงพอแล้ว ชาติหน้าสิบ่ได้ใช้เพิ่นอีก
อืมเอาก็
มันเฮ็ดบาปมาหลาย
เป็นกำลังใจให้เด้ออ้ายเด้อ
ครับ
กำลังใจให้ช่างดำอ่ะยังเอ่อได้ยินข่าวเปิดช่องไหมเอาฝากช่องฝากหยัง
ช่องยังเกาะคอยเปิดในเมื่อวานนี่
อ๋อ เปิดช่อง ช่างไอ้เฮ้ยบ่แม่นเนาะ
สั่งยังได้เดือนนี้นะ
เออดำดำ
อืมดำดำ
ภาษาไทย
อืมดำดำแล้วก็ Channel ภาษาอังกฤษ
ไอ้ Channel
ดำดำ Channel
ภาษาไทยนี่ยังบ่เปลี่ยนบ่วะ
แม่นดำดำนี่เป็นภาษาไทยแต่ว่า Channel เป็นภาษาอังกฤษ
อ๋อดำดำ Channel
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมสิเปลี่ยน Channel ให้
เอาฝากฝากเป็นกำลังใจให้ช่างดำเด้อ
ให้เป็นให้เป็นภาษาไทยเนาะไอ้ Channel Channel นี่ เดี๋ยว FC เพิ่นสินั่น
โอเคครับผม
ก็ขอบคุณมากนะครับ ผมก็ฝาก
ครับผมครับ
ฝากช่องช่องไว้นำ
MU9 Channel
โอ MU9
กลับมาใหม่เริ่มต้นใหม่
เป็นกำลังใจนะ
เพราะว่าเริ่มต้นใหม่เพราะเพราะว่าช่องมันธรรมดานี่
อันนี้ตัวอย่างกับนี่นี่เริ่มต้นไหมนี่นี่นี่ผ่านแล้วเนี่ย
ผ่านแล้วครับ
อืม
สั่งแล้วได้แล้ว รอแต่พินอย่างเดียวตอนนี้
ฮะ
โอเคครับ ผมขอบคุณครับ
โอเคนะครับ สวัสดี